สวัสดีค่ะ พบกับรายการคุยเฟื่องเรื่องสื่อเด็กนะคะ วันนี้เรามาสำรวจโพลเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งนะคะ ค่ะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นตามมารับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คือพี่มาจากรายการคุยเฟื่องเรื่องสื่อเด็กนะคะ วันนี้พี่มาสำรวจโพลเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่ง พี่ขออนุญาตสัมภาษณ์น้องชื่ออะไรคะ
บี โอ ครับผม
น้องบอมครับผม
ชื่อก้อยค่ะ
ชอบฟังเพลงไหมคะ
ชอบครับ
ชอบครับ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ
ชอบครับ
ชอบค่ะ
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 ก็ชอบฟังอยู่ค่ะ
ชอบ
ชอบฟังเพลงแนวไหนคะ
แนวเพลงสตริงลูกทุ่งค่ะ
เป็นลูกทุ่งนะครับ
ลูกทุ่งหมอลำไปอย่างนี้ครับผม
ฟังเพื่อชีวิตครับ
เพลงสตริงค่ะ
ชอบประมาณเพลงแนวลูกทุ่งหมอลำ
ลูกทุ่งที่แบบฟังสบายๆค่ะ
ประเภทเหมือนลูกทุ่งค่ะ
แบบแนวลูกทุ่ง
แล้วคิดว่าเพลงลูกทุ่งดังเพราะอะไร
เพลงลูกทุ่งดังเพราะหนึ่งมันมีความเป็นเอกลักษณ์ของของคนไทย เพลงลูกทุ่งเนี่ยจะไปหาฟังที่ต่างชาติจะไม่มี มันเป็นเอกลักษณ์มันเป็นพื้นเพเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยคนอีสานด้วย ลูกทุ่งหมอลำก็จะเป็นคนอีสาน ลูกทุ่งอ่าสากลก็จะเป็นของคนไทยอย่างนี้นะครับ ก็คือนั่นคือเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่ชัดเจนของเพลงลูกทุ่ง
เอ่อการแต่งกายมั้งครับ
เพลงลูกทุ่งดังเพราะทุกวันนี้เนื้อหาของเพลงมันมันกินใจกินใจวัยรุ่นนะครับ แล้วก็ฟังเพลิดเพลินไปกับมันนะครับ เสียงของมันไพเราะน่าฟังแล้วก็ฟังไม่เบื่อครับ คนฟังก็สนุก
ดังเพราะว่าเอามาจากชีวิตจริงนะคะ
อาจจะดังเพราะเนื้อหาของเพลงแล้วก็อาจจะดังที่ทำ เอ็ม วี อาจจะมีแบบคล้ายๆแบบโชว์โน่นโชว์นี่หน่อยค่ะ
จะเป็นตามกระแสหรืออะไรนี่
จะมีเพลงเกี่ยวกับชีวิตประจำวันอะไรประมาณนั้นค่ะ
แล้วคิดว่าเพลงลูกทุ่งนี่เนื้อหาที่แท้จริงนี่ควรจะเป็นยังไง
ก็ควรจะเอ่อเกี่ยวกับแบบว่า มาจากชีวิตจริงแล้วก็เอ่อเหมือนสอนสอนให้รู้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบจะสนุกอย่างเดียวอย่างเงี้ย
ก็น่าจะดั้งเดิมครับ แต่ก่อนครับไม่ต้องแบบว่าแปลงเป็นสมัยใหม่ให้ให้มันเข้ากับยุคสมัยนี้ก็ได้ครับ เหมือนแบบว่าอ่าให้มันเข้ากับทุกวันแต่ก่อน แต่ก่อนก็เคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้นไปเลยก็ได้ครับ
เนื้อหาของเพลงลูกทุ่งนะครับแท้จริงทุกวันนี้นี่ความรักนะครับจะให้เกี่ยวกับความรักมากๆครับมันจะได้อินถึงคนที่กำลังฟังครับ ทุกวันนี้อ่ามันจะแรงเกินไปนะครับ บางเพลงมันบางท่านอาจจะรับไม่ได้นะครับ เกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งแต่ถ้าคนชอบจริงๆเขาจะรู้ใจความแล้วก็สิ่งที่เขาร้องว่าความหมายมันคืออะไร
ถ่ายทอดชีวิตจะดูดี
น่าฟังแล้วก็มีความสร้างสรรค์อย่างนี้ค่ะ
สื่อและบ่งบอกให้เห็นภาพของภูมิภาคภูมิภาคนั้น หรือประเพณีวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั้นๆ
เอามาจากชีวิตจริงเหมือน
ค่ะ
เล่าเรื่องราวของคนคนหนึ่งนะคะ ฟังแล้วมันทำให้เราผ่อนคลายรู้สึกมีหนักมีเบาตามอารมณ์เสียงของคนร้องด้วยค่ะ
แล้วคิดเห็นยังไงกับมิวสิกวิดีโอที่มันแต่งกายแฟชั่นที่แบบมันล่อแหลมหรือยั่วยุเกินไปอะค่ะ
ก็บางทีมองดูก็อาจจะแบบดูสวยงามสนุกแต่ว่าถ้ามันเกินงามมันก็ไม่ไม่ดีนะคะ
มันมีอิทธิพลแบบว่า อ่าแต่งตัวแต่งตัวหวือหวาอะไรประมาณนี้โซนู่นนี่นั่นอ่าแล้วมันมันทำให้แบบว่ามีกระแสขึ้นว่าอ่า สั้นเสมอหูอะไรประมาณนั้น
ถ้าดูในอีกแง่คนที่ชอบ มันก็ไม่ยั่วนะครับ แต่ถ้า ถ้ามันยั่วก็คือ เขาทำคิดว่าเขาเป็นการทำงานของเขาเพื่อเป็นจุดจุดดึงความสนใจให้กับคนที่กำลังดูวิดีโอของเขาอยู่นะครับ ทำให้คนดูมากอย่างนี้ครับ
คงเป็นการดึงดูดมั้งครับ
ต้องใช้วิจารณญาณในการดูอย่างนี้ค่ะ
ตัวนี้เรามองเป็นสองอย่างเนาะก็คือมองถึงคุณธรรมอันดีงามกับธุรกิจที่มันเกิดขึ้นเนาะคุณธรรมอันดีงามก็คือเพลงส่วนใหญ่แล้วนี่ถ้าเพลง อมตะสังเกตไหมเพลงอมตะนิรันดร์กาลเพลงลูกทุ่งนี่มันจะเป็นเพลงที่บ่งบอกถึง ประเพณีวัฒนธรรมอย่างเช่นอีสานบ้านเฮาลำกล่อมทุ่งหรือไม่ก็เพลงอของ พุ่มพวงดวงจันทร์อะไรต่างๆที่มันดังๆแต่ทีนี้ตอนนี้นี่คือกระแสนิยมมันมาแรง คนทั่วไปชอบการเปิดเผยชอบการนุ่งน้อยห่มน้อยการนุ่งก็เลยแทรกซึมเข้าไปอยู่ในเพลงลูกทุ่งแต่ก่อนการนุ่งน้อยห่มน้อยจะอยู่ที่แฟชั่นการเดินแบบแต่ตอนนี้มันไปอยู่ที่เพลงลูกทุ่งเพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบแบบนั้น แต่ถ้าเรามองในทางกลับกันถ้าคนส่วนใหญ่ แอนตี้หรือไม่ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ การนุ่งน้อยห่มน้อยของเพลงลูกทุ่งมันจะทำให้การเปลี่ยนแปลง กลับไปสู่ในทางที่ดียิ่งขึ้น
มันไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชนนะคะ เพราะว่าการที่เราแต่งตัวล่อแหลมนี่ ส่วนมากเด็กเยาวชนของของเรานี่จะ ไม่ยั้งคิดนะคะว่าจะจะทำอะไรเลยโดยไม่คิดเหตุผลให้ดีก่อนนะคะ อาจจะนำมาเป็นแบบอย่างก็ได้ค่ะ ซึ่งมันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเลย
แล้วรู้จักเพลงแน่นอกไหมคะ ของใบเตยล่าสุดเลย
รู้จักอยู่ค่ะ
รู้จัก
ก็พอได้ยินอยู่ครับ
รู้จักค่ะ
รู้จักครับพอเคยเคยดู
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ ขอสามคำกับเพลงนี้
มันเวอร์มากค่ะ
แน่นถอดออก
แน่นยกออก
สุดยอดมาก
เซ็กซี่มาก
ดี เซ็ก แล้วก็ใหญ่
มันเป๊ะมากค่ะ
มันเวอร์มาก
มันเวอร์มาก
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการมาสำรวจโพลของเราเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งในวันนี้ค่ะ ในสัปดาห์หน้าจะเป็นหัวข้ออะไรถ่ายทำที่ไหน เราจะนำมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย